สวัสดีค่ะสำหรับในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวชมโบราณสถานกู่สันตรัตน์นะคะ ก็เลยอดไม่ได้เลยที่จะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันค่ะ กู่สันตรัตน์นะคะ เป็นปราสาทหินที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นศิลปะขอมสมัยบายน อายุก็ราวๆพ.ศ. 1700 ถึง 1750 นะคะ ปราสาทเนี่ยสร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลงนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกู่สันตรัตน์อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามของเรานั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะไปไหว้จะไปชมนะคะสถานที่กู่สันตรัตน์ก็สามารถที่จะแวะไปไหว้พระธาตุนาดูนได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ สำหรับในอดีตนะคะ กู่สันตรัตน์เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานรูปเคารพสำหรับประกอบพิธีทางศาสนา และเป็นโรคยาสารนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าที่พักรักษาคนเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะที่อยู่แถวนั้นนะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังว่ามีคนที่มาบนบานนะคะ ขอพร ให้หายเจ็บป่วยนะคะ ก็ได้ดั่งใจนะคะ ตามที่ได้มาขอพรเลยค่ะ แล้วก็หลายคนกลับมาไหว้นะคะ ที่นี่เรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ